สรุปเราลองกางเกงนี่นะคะกางเกง ตัวใหม่ ที่มาวันนี้เมื่อกี้นี้ ทรงสวยงาม สรุป ถ่ายคลิปมาไม่เรียบร้อยนะคะคุณสวยไหม อันนี้จาก AliExpress นะคะทุกคนของจากจีน มีบุแล้วเรียบร้อยเรามีคนมากวนเราด้วยค่ะนี่เรามีคนนี้มากวน ใช่ไหมลูก เรามีคนนี้มากวนค่ะทุกคน เราเลยถ่ายคลิปไม่เสร็จ ใช่ไหมใช่ไหม สวยสรุปผ่านค่ะสั่งได้อีกหนึ่งตัว <laughs> นางใช่ลูกแมวนางเป็นแมวไหมเนี่ย หนูเป็นแมวไหมคะ ดิโน่อะ โอ้โอ้ อะดิโน่อะ โชว์ท่านผู้ชมหน่อย ไปค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะทุกคนคิดถึงนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปใหม่ๆอีกนะคะ สรุปกางเกง เราป้ายยาได้ค่ะคุณสวยงาม หนาด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ